อ่ากราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ พวกผมเซลล์ฟุกจัดให้จากร้าน PK Superbike Nonthaburi นะครับวันนี้ก็พามาชมรถเข้าใหม่ของทางร้าน ตัวนี้จะมีชื่อว่า Kawasaki ER-6N ปี สองพันสิบสี่ บอกเลยสภาพนี้นะ หายากมาก สภาพที่ไม่น้อยและ คือแทบไร้ตำหนิ เออ อ่ะแต่ผมพามาชมรอบคันก่อน เราจะไปกันแบบไวๆเลยนะท่านผู้ชม คือเจ้าของเก่าดูแลดีมาก เขาบอกว่าจอดอยู่ในบ้านอย่างเดียวเลยนะ ไม่ค่อยได้ขี่ อ่ะของแต่งอาจจะมีไม่มาก นี่เลยเด่นๆ ไล่น็อตไทเทตรงชิวหน้านะ ช่วงหน้าก็จะประมาณนี้ ใสๆ แข็งเครื่องเนียนๆ นะ แล้วก็คันนี้จะได้ท่อ Akrapovic แท้นะท่านผู้ชม ฟูตั้งแต่คอยันปลาย เออ เบิกใหม่มีหลายหมื่นนะ ผมบอกให้ แล้วก็ได้ไทสั้นนะ จะมีไฟส่องตรงนี้ส่องทะเบียน เออ อ่ะ กันรอยถัง สภาพถังใสๆนะท่านผู้ชม อ่า เดี๋ยวผมพามาชมหน้าไมค์ อ่า ท่านผู้ชม นี่ไมล์แท้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าโลเท่านั้น สภาพกิ๊บๆอ่า เดี๋ยวผมพามาฟังเสียงเครื่องแล้วก็เสียงท่อกันเลยดีกว่า อ่า เสียงเครื่องนิ่มๆเลยครับผม เดี๋ยวผมพามาฟังเสียงท่อต่อเลยครับ อ่า เสียง นุ่มๆนะท่อคาสไตล์เขาจะประมาณนี้ สำหรับใครที่กำลังมองหาเจ้า อี อาร์ หก เอ็น อยู่นะ เราจะเปิดราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เท่านั้นนะครับ ซื้อสดลดได้อีก คันนี้เราไม่ได้จัดไฟแนนซ์นะท่านผู้ชม เราขายสดอย่างเดียวนะ ใครอยากเข้ามาชมตัวจริงก็มาได้เลย ร้านเราจะอยู่ตรงแยกปากเกร็ดนนทบุรี พิมพ์ใน Google Map ว่า PK Superbike Nonthaburi ได้เลยนะครับ หรือว่าใครอยากจะชมรายละเอียดของแต่ละคัน ก็ติดตามที่เพจเราได้ เพจเราก็จะมีชื่อว่า PK Superbike Nonthaburi นะครับ ชื่อเดียวกับชื่อร้านเลยนะท่านผู้ชม ก็ขายหาอยู่ก็รีบเลยให้ไวรีบจองนะเหมือนเดิมสำหรับวันนี้ก็ขอกราบลาไปก่อนนะครับผมกราบสวัสดีครับ